และในปี 2023 เนี่ย sig-zy ยังน่าใช้งานอยู่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังหลังจากใช้งานมายาวนานมากๆเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ราคาเปิดนะทุกคนเสียดายมากเลยแล้วมันลงมาอีกนะฮะโหราคาเข้าไม่ค่อยสวยครับผม แต่ว่าความแม่นยำของ Sig 90% นะ มารอดูกันว่ามันจะแม่นยำหรือเปล่าสำหรับรอบนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับมีน้องคอมเมนต์ถามผมเข้ามานะว่า sig-zy เป็นยังไงบ้างครับ ยังแม่นยำ 90% อยู่หรือเปล่า และไอ้สิน7ที่มันมาใหม่เนี่ยมันคืออะไรมันใช้งานยังไง และในปี 2023 เนี่ย sig-zy ยังน่าใช้งานอยู่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังหลังจากใช้งานมายาวนานมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะผมว่า sig-zy เนี่ยก็เป็นแค่หนึ่งโปรแกรมที่คอยช่วยในการเทรดให้กับเราครับผม ตัวโปรแกรมตัวนี้มันก็มี win rate ของมันใช่ไหมก็คือแม่นยำ 90% แล้วก็อีก 10% เนี่ยก็คือ win rate ที่แพ้ บางคนเนี่ยซื้อสัญญาณไปแล้วไม่ได้ศึกษาการใช้งานสัญญาณมันจริงๆอ่ะก็จะไปเจอ 10% ซะส่วนมาก แต่บางคนเนี่ยที่เขาซื้อสัญญาณและเขามีความตั้งใจจริงๆเนี่ยเขาก็ทำกำไรกับตลาด binary option โดยใช้ sig-zy เนี่ยได้อยู่นั่นเองครับผมโดยคนที่เขาทำกำไรได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมบางคนซื้อไปแล้วไม่ได้เรียนรู้เลย เห็นลงกดลงเห็นขึ้นกดขึ้นเห็นสถิติ 90% แต่ว่าไม่เรียนรู้วิธีการใช้งานมันจริงๆเนี่ยก็อาจจะขาดทุนได้นั่นเองนะครับแล้วก็พอแตกออกจากตลาดไปโดยปริยายนะครับแต่ว่าเราเนี่ยรู้การใช้งานของมันจริงๆมีความรู้มากพอที่จะบริหารพอร์ตที่จะทำกำไรในตลาดนี้ได้เนี่ยยังไงก็มีโอกาสขาดทุนเนี่ยได้น้อยกว่านั่นเองนะครับโดยถ้าถามว่า sig-zy เนี่ยมีอะไรอัปเดตขึ้นบ้างไหมโดยจากที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย sig-zy มันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะขึ้นครับแต่ว่ามันอัปเดตมาอย่างหนึ่งคือให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานฟรีครับก็เพียงแค่ทุกคนเข้ากลุ่มเข้ามาแล้วก็ทักหาแอดมินครับผมว่าใช้งาน sig-zy ฟรีเนี่ยใช้ยังไงก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบกับทุกคนไปเองครับทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ทุนเยอะอีกด้วยใช่ไหมเพราะว่าจะมีโค้ชสอนฟรีแล้วก็ใช้สัญญาณเนี่ยได้ฟรีด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ผมเห็นการอัปเดตของทาง sig-zy นะครับและอย่างหนึ่งหลังจากที่เราเรียนรู้มาแล้วเนี่ยเราอยากจะลองใช้สัญญาณเนี่ยมันยังดีอยู่ไหมในปี 2023 นี้ผมก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็ยังดีอยู่ครับมันดียังไงและทำไมหลายๆคนที่เขาบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยเพราะว่าอะไรหลายคนที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยอาจจะไปเจอจังหวะ loss แล้วเจอ loss รัวๆแบบนี้ครับคือ sig-zy เขาจะมีสถิติเป็นตัวเลขให้เราดูได้เลยอย่างชัดเจนครับ win ก็ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหม loss มันก็มีจังหวะแพ้มันก็มีครับจังหวะวันไหนที่มัน loss เยอะๆมันก็มีเดี๋ยวย้อนไปให้ดูครับแต่ว่า win มันก็จะเยอะกว่าวันไหนที่ win เยอะๆก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันอย่างนี้วันนี้ loss รัวๆเลยเนี่ยเห็นไหม loss รัวๆ loss บ่อยมาก loss บ่อยมาก loss บ่อยมากเห็นไหมและทีเนี้ยเขาก็เลยคิดตัวหนึ่งขึ้นมาครับผมที่เรียกว่าสิน7เพื่อที่จะให้เราเนี่ยหลบ loss ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสิน7ตัวนี้นะผมจุดสังเกตจากสถิติทำให้หลบ loss ได้มากขึ้น อันจริงๆตัวเนี้ยมันมีอยู่ในศูนย์การเรียนรู้ของ sig zy อยู่แล้วครับผมทุกคนเข้ามาที่หน้า sig zy นะเผื่อใครที่สมัครเข้ามาแล้วนะมันจะมีอยู่ในคอร์สการเรียนรู้ครับ sig zy Trader Guide นะครับผมนี่ Trader Advanced Guide นะครับวิธีหลบ loss ทำกำไรอย่างยั่งยืนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะฮะนั่งฟังแป๊บเดียวเลยแล้วเราจะเข้าใจในการทำงานของมันมากขึ้นครับซึ่งผมก็มานั่งฟังแล้วก็อ๋อมันทำงานแบบนี้นี่เองนะฮะโดยสินเจนเนี่ยให้เทรดหลัง loss 20 นาทีมีโอกาสชนะสูงเทรด 2-3 ไม้ออกครับผมก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเทรดทั้งวันบางคนได้สัญญาณมานั่งเทรดทั้งวันสัญญาณมาเทรดเทรดเทรดยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วครับเราเทรดได้กำไรตามเป้าเราออกเลยครับเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ด้วยนะทุกคนอย่างที่ผมตั้งเป้าหมายไว้วันละ 10% อย่างเงี้ยได้เป้าหมายแล้วเราก็จบพอครับแล้วก็ห่าง loss นาน 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปให้เราระวังครับสัญญาณห่างจากไม้ที่ผ่านมาเกิน 1 ชั่วโมงก็ควรระวังสถิติ loss ทุกๆชั่วโมงควรเทรด 1-2 ไม้ออกหรือว่าไม่เทรดเลยก็ดีกว่านะดูจากสถิติการชนะไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 เป็นหลักครับถ้าสถิติเนี่ยชนะไม้ 3 เป็นหลักเนี่ยเราก็ค่อยเข้าที่จังหวะสัญญาณที่ไม้ 2 หรือไม้ 3 เป็นหลักครับหรือว่าสถิติชนะไม้ 1 เป็นหลักเราเข้าไม้ 1 เนี่ยเป็นหลักครับเราสามารถวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังได้นั่นเองนะครับสถิติห่าง loss นานเกิน 6 ชั่วโมงขึ้นไปถ้ามี loss เกิดขึ้น 1 รอบใน 1 ชั่วโมงอาจเกิด loss ติดกัน 2 รอบได้ก็ตามตัวที่มันบอกเลยครับผมก็อาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้นั่นเองเราก็ต้องระมัดระวังถูกไหมถ้าไม่ loss เลยทั้งวันควรเข้าตามรอบเทรดที่ระบบแนะนำ 2-3 ไม้ออกรอบเทรดคืออะไรรอบเทรดจะคืออันนี้ครับรอบเทรดในช่วงเวลานี้อย่างเช่นตอนบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็คือเกิด loss ที่ 0% เราก็สามารถเข้าตามระบบเทรดช่วงเวลานี้ได้นะครับผมช่วงเวลานี้ถ้ามีสัญญาณเราก็เข้าถ้าไม่มีเราแค่รอปล่อยไปแต่ถ้ามันไปทาบเกี่ยวกับช่วงที่เกิด loss เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 20% เนี่ยเราก็จะไม่ควรเทรดในเวลานั้นนั่นเองนะครับจากสถิติเลยตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณมาใหม่นะก็แค่รอสัญญาณเกิดขึ้นหรือไม่ก็รอหลัง loss อีกสักครั้งหนึ่งครับเราก็ค่อยเข้านั่นเองนะตอนนี้ก็ไม่มีสัญญาณเราก็ไม่เข้าเราก็ไปหาอะไรทำอย่างอื่นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครยังถามอยู่ว่ามันยังใช้งานได้ดีไหมมันยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมในที่มันเคยเป็นมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีตัวสินเจ็ดเนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มในการหลบ loss ของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยเผื่อผมพูดไปเนี่ยยังไม่เข้าใจก็ลองเข้ามาเรียนรู้กับโค้ชที่เขาอยู่สอนอยู่ในกลุ่มเนี่ยฟรีๆก่อนก็ได้นะครับผมทักหาแอดมินทางเขาเขาก็จะแนะนำให้กับทุกคนเองนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 10,000 บาทนะผมจะเทรดครั้งละ 1,500 บาทนะทุกคนตอนนี้สัญญาณมามี EUR GBP เข้ามาครับผมเนี่ยมันเพิ่งเกิดสัญญาณมาใหม่เลยนะแต่ส่วน GBP JPY เนี่ยสัญญาณมาเกิดสักพักนึงแล้วผมเข้าไม่ทันนะผมมาไม่ทันนะไม่รู้ว่าจะเกิด loss หรือเปล่าด้วยนะมีโอกาสที่จะเกิด loss ได้ด้วยนะผมสำหรับสัญญาณตัวนี้นะแต่มันเพิ่งถึงไม้ที่ 3 เองนะอาจจะแบบไป win ที่ไม้ที่ 3 ก็เป็นได้นะครับแต่เรามาดูตัว EUR GBP กันก่อนดีกว่านะฮะตั้งไว้ที่ 5 นาทีด้วยนะโอเค เหลือ 2 วิเดี๋ยวเรากดเข้านะครับ ฮึบ โอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ราคาเปิดนะทุกคนเสียดายมากเลยแล้วมันลงมาอีกนะฮะโหราคาเข้าไม่ค่อยสวยครับผมแต่ว่าความแม่นยำของซิก 90% นะมารอดูกันว่ามันจะแม่นยำหรือเปล่าสำหรับรอบนี้ นับถอยหลังอีก 30 วิครับผมทุกคนดูซิว่าเราจะได้กำไรไหมไม้นี้ครับผมน่าจะกำไรแล้วนะตอนแรกได้จุดที่ไม่ค่อยสวยนะแต่พอสัญญาณบอกเข้าปุ๊บก็เข้าตามสัญญาณแล้วก็ได้กำไรไปเลยครับแบบนี้ โอ้สัญญาณมาอีกครับเดี๋ยวมาดูสถิติย้อนหลังกันที่มันอัปเดตนี่มีตัว GBP JPY loss เกิดขึ้นครับผมแล้วก็มี 2 ไม้ที่ชนะนั่นเองนะครับดีนะเราไม่เข้าตัวนี้ไปนะผมเรามาเข้าตัวที่ win นะฮะตอนนี้มีสัญญาณเกิดมาขึ้นใหม่ก็เป็นในส่วนของ EUR JPY นะผม EUR JPY นะฮะตัวนี้ให้กดลงนะครับผมแพ้ไม้แรกไปแล้วนะตอนนี้ไม้ที่2นะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ว่าผมจะไม่เข้าแล้วผมได้กำไรตามเป้าแล้ว 10% นะผม 1,354 บาท 10% นะครับทุน 10,000 บาทนะครับผมได้ 10% ต่อวันก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับผมเดือนนึงก็จะปั้น 20,000 กว่าบาทนะผมเกือบ 30,000 ก็โอเคแล้วนะครับ โดยสรุปแล้ว sig-zy ในปี 2023 เนี่ยก็ยังน่าใช้งานอยู่นะครับผมถ้าใครเนี่ยอยากจะใช้งานก็สามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือว่าจะคลิกลิงก์เข้ากลุ่มใต้คลิปวิดีโอไปก่อนก็ได้ครับมีสัญญาณเนี่ยให้ใช้งานฟรีแล้วก็มีโค้ชเนี่ยคอยสอนเราด้วยนะครับผมใครมีความเห็นยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้ครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ